Isuzu D-Max 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของรถกระบะยอดนิยมจาก Isuzu ที่คนไทยรอคอยกันมานาน ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ Isuzu ตั้งใจพัฒนาให้เป็นกระบะที่ทั้งแกร่ง ประหยัดและขับสนุกยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อลองมองในภาพรวมแล้วว่าจะเห็นได้ชัดว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อสู้กับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo และ Ford Ranger ได้อย่างสูสีในทุกด้าน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Isuzu D-Max 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงและล้ำยุคกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เรียวยาวเพิ่มความหรูหราและความดุดัน ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดดูมีมิติและสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รุ่นสูงสุดมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ ขณะที่ด้านท้ายปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่แบบ LED เต็มระบบเพิ่มความโดดเด่นเวลาขับตอนกลางคืน ภายในห้องโดยสารของ D-Max ใหม่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีมากขึ้น แผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่หมดวัสดุที่ใช้ให้สัมผัสนุ่มและดูพรีเมียมกว่ารุ่นก่อน หน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ Kenwood ที่ให้เสียงชัดและทรงพลังเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น มีระบบระบายอากาศในเบาะและปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้น และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ในด้านขุมพลัง Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1.9 ลิตร Blue Power Gen 2 ที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ให้กำลังสูงสุดประมาณ 170 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า 400 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและตอบสนองไว หรือจะเลือกเกียร์ธรรมดา 6 สปีดก็มีให้สำหรับสายลุยระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD ที่มาพร้อมระบบ Terrain Mode ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับตามสภาพถนน เช่นหินดินหรือโคลนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการขับขี่ทุกสภาพพื้นผิว จุดเด่นอีกอย่างของ D-Max รุ่นใหม่นี้คือระบบช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่หมดให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น วิศวกรอีซูซุใช้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมเหล็กกันโคลงและช่วงล่างหลังแบบแหนบแผ่นยาวที่ช่วยให้รับน้ำหนักได้ดีแต่ยังคงความนุ่มเวลาวิ่งบนถนนทั่วไป ทำให้ไม่ว่าจะใช้งานบรรทุกหรือเดินทางไกลก็ให้ความสบายตลอดทาง นอกจากนี้ยังมีระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ที่ให้การควบคุมแม่นยำและเบากว่าเดิม เหมาะกับการขับในเมืองหรือพื้นที่แคบๆ ด้านความปลอดภัยถือว่า Isuzu D-Max 2026 ก้าวล้ำไปอีกระดับเพราะมาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบครบครัน อาทิระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDW ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA รวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถหรือขับในพื้นที่แคบได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ในมุมอับ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับทุกสถานการณ์ สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือความเงียบในห้องโดยสาร อีซูซุได้ปรับปรุงฉนวนกันเสียงใหม่รอบคัน ลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์แอร์และลม ทำให้เวลาขับบนความเร็วสูงยังรู้สึกเงียบและสบายมากกว่าเดิม อีกทั้งระบบแอร์ยังทำงานเงียบและเย็นเร็ว เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเช่นระบบสตาร์ทรถและเปิดแอร์ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีการขับขี่ผิดปกติ ถือว่าเป็นก้าวที่ดีที่ทำให้ D-Max ใหม่เข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ในส่วนขององค์การขับขี่จริง D-Max รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกแน่น หนึบและมั่นใจมากขึ้นเครื่องยนต์ตอบสนองไวโดยเฉพาะรอบต้นถึงกลาง ให้แรงดึงดีเวลาต้องเร่งแซงการเก็บเสียงและแรงสั่นสะเทือนดีขึ้นมาก พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีและแม่นยำ ส่วนระบบเบรกตอบสนองมั่นใจแม้บรรทุกหนัก ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ D-Max ขับสนุกและปลอดภัยมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน Isuzu D-Max 2026 ยังคงจุดแข็งในเรื่องความทนทานและความประหยัดน้ำมันที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Isuzu แต่เพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้าไปจนแทบไม่เหลือภาพของกระบะบ้านบ้านแบบเดิมอีกต่อไปมันกลายเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ได้ทั้งคนทำงานและคนเมืองที่อยากได้รถอเนกประสงค์ ใช้ได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกว่าขับกระบะ โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีภายในทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตลาดตอนนี้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ทั้งแกร่ง ทันสมัยและใช้งานได้รอบด้านอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะขับในเมืองทางไกล